อันนี้อิงจากเซิร์ฟ Japan นะครับผม ตัวละครชุดแรกที่จะเข้ามาก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งตัวที่เข้ามาต่อก็จะเป็นตู้ยูตะ แล้วก็เกโท เสร็จแล้วก็ยูจิตัวนี้ แล้วก็น้องเมย์ หรือน้องเมย์มาก่อนวะจำไม่ได้เหมือนกัน น่าจะตัวใดตัวหนึ่งนี่แหละมาก่อน นะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นอาจารย์โกโจ สีเขียวตัวนี้ นะ ซึ่งถ้าอิงจากตัวละครชุดแรกที่เข้ามา ถ้าเราจะ reroll หา ผมแนะนำให้รีให้ได้แถวแรก แล้วก็หยุดนะครับ หรือจะหาแบบโกโจสองทับห้าแล้วก็โนบาระตัวหนึ่งก็ได้ เพราะตัวสีเขียวเนี่ยในอนาคตเดี๋ยวมันจะมีตัวให้แลก แล้วตัวสีเขียวตอนต้นเกมมันยังไม่ได้ใช้ขนาดนั้น เอาจริงๆมันยัง ผมมองว่ามันไม่จำเป็นขนาดนั้น โกโจเนี่ยสามารถจะแบกได้ทุกอย่างแล้ว ในช่วงต้นเกมนะครับ ตัวเดียวเลย อ๋อแล้วก็ขาดไม่ได้คือนานามินานามินกับครูใหญ่ ยังไงก็ต้องได้ตัวพวกนี้ด้วยนะ ถ้าไม่ได้ก็ต้องรีต่อ นะครับ โดยเฉพาะครูใหญ่เนี่ย ทุกวันนี้ก็ยังได้ใช้อยู่ในเซิร์ฟ Japan ที่เปิดมาหนึ่งปี แล้วก็ตัวนี้ ต้องเล่นไปสักคอนเทนต์ที่จะได้ใช้อ่ะ มันจะอยู่ในอีกประมาณ สามถึงสี่ เดือนข้างหน้า ไม่รวม story story มันยังมีค่าในการจะแบบ พลิกแพลงได้อยู่ ไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่ว่าคอนเทนต์ที่ต้องใช้จริงๆ จะเป็นคอนเทนต์ดันคำสาปเก็บแต้ม ที่จะต้องรอ อีก สามถึงสี่ เดือนถึงจะเข้า แล้วก็ตัวนี้ ต้องมีนะครับ มันเป็นตัวบิว เป็นตัวบิวคำสาป ซึ่งถ้าเราอยากจะเล่นเกตโทตัวเนี้ย ยังไงก็ต้องมีตัวนี้นะ บังคับเลย ก็ตัวอื่นๆไม่เก่งเหรอ ตัวอื่นมันเก่งครับ แต่ว่ามันขึ้นอยู่ตามสถานการณ์ มันไม่ได้ถึงขั้นที่แบกได้ เหมือนกับไอ้ตัวแถวบนที่เป็น must have ตัวพวกนี้ต้องมี เพื่อจะเคลียร์คอนเทนต์ต่างๆ ในช่วงต้น แล้วก็ส่วน ตัวละครสีดาวตรงนี้ ขึ้นอยู่กับบิวทีมของเราที่อยากจะทำแล้วก็ การจัด skill ของเราเลย แต่หลักๆมันไม่ได้ใช้ อย่างตัว heal เนี่ย ที่ผมมองว่ามันจะได้ใช้ เล่นมาหนึ่งปีผมปั้นไว้เต็มที่ไม่ได้ใช้ คือมอนมันตีแรงแบบ ไม่ต้องฮิวอ่ะ อันนี้ก็เลยขึ้นอยู่กับ ทรัพยากร ไอ ดี นะครับ ส่วนพวก อืม โคโดแพนด้า พวกนี้ผมก็ไม่ได้ใช้เลย ปั้นมา ปีหนึ่งผมแทบไม่ได้จับพวกนี้เลย คือตัวละครเซตแรกเนี่ย ใน ไอ ดี ผมมีครบทุกตัว ที่ได้ใช้ทุกวันนี้มันจะยังมีอยู่แค่สามตัวข้างบน แล้วก็เมงูมิ เมงูมินี่เพิ่งได้ใช้ตอนที่มัน buff ขึ้นมา เพราะตอนเกมเปิด skill มันไม่ดี แทบไม่ได้ใช้เลย แต่พอมัน buff ขึ้นมามันจะเริ่มมันจะเริ่มได้ใช้ขึ้นนะครับ กับคอมบุคอมบุบางสถานการณ์มันได้ใช้นะ ตัวนี้มัน มันมี passive ที่ดีกันเพื่อนตายได้ครั้งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการรีของ เซิร์ฟ global นะครับ เมื่อเกมเปิด แนะนำให้มีแถวแรก แล้วสามารถจะเล่นได้ยาวๆเลย แล้วอย่างนี้จะลองเพชรยังไงก็ได้ แล้วก็เลือกเปิดตามที่สมควร โอเค เราจะมาอีกหน้าหนึ่งก็คือ อันนี้คือน่าจะใกล้ปัจจุบันที่สุดแล้ว มันจะหามันจะขาดแค่หนึ่งถึงสองตัวคือนานามินสีฟ้าแล้วก็มากิตัวใหม่ แล้วก็ผอ มันจะขาดประมาณสี่ตัวจากปัจจุบัน ซึ่งตัว limited ในเกมอ่ะ มันจะมีโกโจชุดนักเรียน แล้วก็เกโทกับยูตะโทจิ แล้วก็เกโท พวกนี้จะเป็นตัว limited นอกนั้นหลังจากตู้มาต้องรออีกประมาณ สามถึงหก เดือน มันจะลงไปหลังตู้ ไปอยู่ในตู้ปกติที่เราใช้ตั๋วเปิดได้นะครับ แต่อันนี้คือในคอนเทนต์ช่วงปลายที่เราต้องเล่นหอคอย ตรง must have เนี่ยคือตัวที่ต้องมีในการจะจบหอคอย ห้าสิบ ชั้น ถ้าไม่มีมันจะยาก ซึ่งโนบาระเนี่ย เอาจริงๆนะ ตัวสีแดงเนี่ยใช้ง่ายกว่าสีเหลือง มันเร็วกว่า มันแรงกว่า ตัวเนี้ยก็ต้องมี มันจะช่วยให้เราเล่นหอคอย หอคอยได้ง่ายมาก ตัวโนบาระ ส่วน อ่า มาฮิโตะ มาฮิโตะตัวนี้ มันเป็นตัวแรก คือเล่นไปยังไงเราก็ได้มันอยู่แล้ว เก็บแต้มมาแลก ซึ่งตัวนี้เป็นตัวแบกสีเขียวที่เก่งมากๆ ถ้านับ ถ้านับสีเขียวที่มีในเกมอ่ะ ผมมองว่าตัวเนี้ยยืดหยุ่นแล้วก็ไปได้กับหลายทีม แล้วมันเก่งมากๆ เก่ง เก่งที่สุดเลย ณ ตอนนี้ แต่ถ้าถามความแรงก็ตัวโกโจกับเกโทนี่อาจจะแรงกว่า แบบถ้าจะ burst damage แบบตู้มนึงจบอะแต่ในระยะยาวแบบความฮิลแล้วก็ความยืดหยุ่นในการเล่นตัวนี้มันสามารถจะปรับเป็นแท้งก็ได้ เป็น damage ก็ได้ มันยืดหยุ่นกว่า ก็โกโจสีฟ้าก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิม ซึ่งเกมมันก็ยังมีคอนเทนต์ที่แบบพยายามจะ nerf พยายามจะไม่ให้เราใช้ แต่มันก็ยังคงเก่งเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ไม่มีตัวไหนเทียบเท่ากับไอ้โกโจเหลืองชุดนักเรียนนี้ได้ มันเป็นโกโจที่สมบูรณ์แบบที่สุด แล้วก็จำเป็นในการเคลียร์หอคอยมากๆ คือถ้าไม่มีนี่จะติดอยู่ที่หอคอยประมาณชั้น สี่สิบเอ็ด หอคอยจะมี ห้าสิบ ชั้น ก็ตู้ที่แนะนำให้เปิดเลยนะ จะมีโกโจชุดนักเรียนแล้วก็โนบาระแดงนะครับ ไอ้สองตัวนี้ควรจะมี ส่วนยูตะขึ้นอยู่กับความอวยแล้วกัน เพราะทุกวันนี้ผมก็แทบไม่ค่อยได้ใช้ยูตะเลย คือมันก็ใช้แบกได้แหละ แต่ว่ามันความ โอ พี มันไม่เท่ากับ ด้วยรูปแบบเกมมันจะเน้นให้เราแบบ burst damage ชุดเดียวแล้วก็จบ แต่ว่าตัวยูตะเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบเหมือนเล่นยื้อไปด้วย แล้วก็ถ้าไม้ตายมันอะปล่อยได้ครั้งเดียว ตัวนี้มันก็เลยหลังๆมันก็เลยแบบใช้ยากสักนิดหนึ่ง ก็คือเอาไว้ใช้ดันอีเวนต์เก็บแต้มหรือว่า burst damage เพื่อเก็บแต้มอีเวนต์ได้ แต่ว่ามันจะเอาไปเคลียร์คอนเทนต์ที่ ล็อกความสามารถหรืออะไรต่างๆ ได้ยากนะครับ โดยรวมในอนาคตสำหรับการจะดองเพชรก็ให้อิง สามารถจะอิง จากอันนี้ได้ แต่มันก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เราสามารถจะเปิดตามที่เราต้องการก็ได้ ไม่ต้องเชื่อตรงนี้ก็ได้นะ แต่อันนี้คือ guide guide สำหรับการจะดองเพชรในอนาคต ว่าเออควรเปิดตัวไหน ไม่ควรเปิดตัวไหน ซึ่งตัวที่จะมาก่อนเลยก็คือโนบระ โกโจเนี่ย ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนหลังจากเกมเปิดถึงจะมาโกโจชุดนักเรียน เรื่องตัวละครก็จะประมาณนี้ส่วนการ์ดการ์ดที่ต้องหาต้นเกมก็คือพวกนี้ แต่การ์ดอ่ะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เล่นไปสักพักเดี๋ยวเราก็จะได้มาเอง ค่อยๆเก็บไปก็ได้ แต่ที่มันจำเป็น ในคอนเทนต์อนาคต ที่มันจำเป็นในอนาคตที่ต้องใช้ก็จะมีสองใบนี้สองใบเนี่ยค่อนข้างจำเป็นมากๆ ในคอนเทนต์ที่ล็อกเงื่อนไขกับมอนพวกมอนคำสาปส่วนเลคุกันเนี่ยมันจะมีใบใช้แทนได้ ซึ่งเป็นใบฟรี ใบแจกจากดัน คือใบโจโกะใบนี้ อันนี้เลยผมเลยมองว่ามันไม่จำเป็นขนาดนั้น หลักๆก็ถ้ามีสองใบนี้ก็คือชิวๆเล่นได้ยาวๆแหละ ไอดีไม่ตายแน่นอนนะครับ แต่ก็ต้องดองเพชรด้วยนะ แล้วก็ ส่วนการ์ด เอส อาร์ เอส อาร์ เนี่ยได้ใช้อยู่สองใบ นอกนั้นก็ขึ้นอยู่กับเอฟเฟกต์แล้วก็การปรับจูนของทีม แต่หลักๆจะได้ใช้อยู่แค่สองใบในการไว้ burst damage ในการจบ อีเวนต์หรือว่าจบดันที่มีล็อกเงื่อนไขนะครับผม พวกนี้เดี๋ยวจะอธิบายทีตอนไลฟ์หรือว่าเล่น เล่นใน stream นะ
นี่นี่ขวาล่างจอมีปุ่ม Subscribe อยู่นะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมก็ช่วยกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กดไลค์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปของผม ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วย เจอกัน